โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับในรถโตโยต้าตัว Legender คันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ หลายท่านอาจจะสงสัยทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับถึงได้เน้นนะครับในการติดตั้งตัวแผ่น damp ทำไมถึงจะต้องมาทำการสร้างตัว spacer นะครับเดี๋ยวนี้ผมมีกราฟนะครับมาอธิบายให้เพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับตำแหน่งในการติดตั้งจะอยู่ในส่วนของตัวประตู 80-90% นะครับของรถในบ้านเรา เพราะฉะนั้นนะครับในการติดตั้งในส่วนประตูเนี่ยเราจะใช้โครงสร้างของตัว body รถเนี่ยเป็นตัวตู้ลำโพง ให้เจ้าตัวลำโพงทำงาน ด้วยโครงสร้างซึ่งเป็นโลหะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าพวก reflection ค่อนข้างสูง ก็คือการสะท้อน นะครับทางแก้ไขของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไป เพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนการทำงานของทางด้านหน้าลำโพง เห็นไหมครับเวลาติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับก็จะใช้นะครับเจ้าตัว spacer ที่เป็นรูปวงแหวนแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น rubber เป็นพลาสติก ABS หรือจะเป็นโลหะนะครับการติดตั้งก็ติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับจะมีค่าพวก incident ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นทางแก้ไขของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นครับเราก็จะทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อลดค่าพวก incident นะครับลดค่าการตกกระทบนะครับ ซึ่งจะมีผลเรื่องความต่างเฟสพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบ แล้วเรามาดูนะครับงานติดตั้งจริงเห็นไหมครับ เห็นขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ไหมครับ เราเลือกใช้แผ่น damp นะครับของยี่ห้อ Calibrate ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง มาทำการติดตั้งเข้าไปครับจะมีติดตั้งปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราการติดตั้งเสร็จแล้วยังมาทำการสร้างตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นนะครับตำแหน่งในการติดตั้งตัว passive เรายึดแน่นหนานะครับ ไม่ใช่กาวแปะนะฮะยึดแน่นหนาพร้อมกับนำเจ้าขั้ว terminal นะฮะมาทำการครอบขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้น นะครับ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่น damp นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของการสร้างเจ้าตัว spacer มีการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อเป็นการลดค่าพวก incident เห็นไหมครับเราจะหลีกเลี่ยงนะครับการใช้เจ้าตัว spacer เป็นรูปแบบนี้นะ อันนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่น พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาในระบบ นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคในการสร้างมิติ และวิธีเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับ ในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender นะครับหลังจากที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับ เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับ เรามาดูกันครับ เทคนิคและขั้นตอนในการติดตั้ง หลายท่านอาจจะสงสัยทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ถึงต้องมาเน้นในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมถึงจะต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer เดี๋ยววันนี้ผมมีกราฟมาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับ ในรถนะฮะ 80-90% นะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็อยู่ในส่วนของตัวประตู โดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงนะครับให้เจ้าตัวลำโพงทำงาน เนื่องด้วยลำโพงตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นโลหะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเห็นครับมันจะมีค่าพวก reflection ค่อนข้างสูง นะครับเพราะอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพง นะครับเพราะฉะนั้นทางแก้ไขของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป เพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับแล้วเรามาดูนะครับในส่วนการทำงานของด้านหน้าลำโพงนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับจะใช้เจ้าตัว spacer เป็นรูปแบบนี้ฮะรูปแบบสำเร็จ นะครับเป็นวงแหวนแบบนี้นะฮะเวลาติดตั้งนะครับก็ติดตั้งอยู่ในแนวดิ่งนะครับ ก็จะมีค่าพวก incident ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้ทำการแก้ไขโดยการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก incident ก็คือการตกกระทบนะครับจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส เห็นไหมครับแล้วดูงานติดตั้งจริงนะครับดูการ damp แล้วดูการสร้างเจ้าตัว spacer แล้วดูฮะ Extra Link ฮะนะครับนำมาติดตั้งในระบบนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับในการปลดล็อกนะครับในรถ Toyota Fortuner นะครับตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเพื่อเราจะได้เข้าเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากนะครับเราก็ไปที่ Home ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลือก Wi-Fi นะครับแล้วก็เลือกตัวอุปกรณ์นะครับที่เราได้ทำการแชร์สัญญาณ Hotspot นะครับหรือสัญญาณ Wi-Fi นะครับเราก็ได้ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรากด Home เข้าไปครับนะครับเรากด Home อีกครั้งหนึ่ง นะครับเราก็ไปที่ตัวเบราว์เซอร์นะครับเราก็พิมพ์เว็บไซต์ต่างๆได้เลย เห็นไหมครับ อันนี้เราก็ทำการพิมพ์นะครับ เป็นตัวของพวก YouTube นะครับ ให้มาแสดงผลที่หน้าจอเห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองเลือกสัก นะครับคอนเทนต์หนึ่ง นะครับ ก็จะมีหมวดภาพมาแสดงผลที่หน้าจอแล้ว นะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปนะครับ เวลาเราเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราปลดเบรกมือปุ๊บ เห็นไหมครับ สัญญาณภาพมันก็จะโดนตัดไป แต่นี่เราก็ยังสามารถชมความบันเทิงได้ต่อเนื่องนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับในการปลดล็อกนะครับ ในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ ติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและ soundstage ที่ดีนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมทั้งนะครับขั้นตอนนะครับในการ setup เจ้าตัว processor นะครับ โดยการนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับที่มากับเจ้าตัว Toyota Legender คันนี้นะครับนำสัญญาณมาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลงมาทำการทดสอบฟังนะครับ ให้สังเกตนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ ได้ soundstage ที่ดีนะครับ เดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
遗忘的时光，渐渐地回渗出我心坎。是谁在敲打我窗？是谁在撩动琴弦？记忆中那欢乐的情景，慢慢地浮现在我的脑海。那缓缓飘落的小雨，不停地打在我窗，只有那沉默无语的我。
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ ทั้งๆที่ใน system เรานะครับ ก็ไม่ได้มี SubWoofer นะครับ เพียงแต่มีลำโพงนะครับแยกชิ้นชุดหน้านะครับ coax ชุดหลังนะครับ พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปครับ เราก็ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ